เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านสุวัฒน์จันทร์สุข ดิฉันนางสาวชลารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ในนามของคณะกรรมการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติ จังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งประกอบด้วยนายจ้าง ลูกจ้าง หน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ที่ได้มารวมพร้อมกันอยู่ณที่แห่งนี้ ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ สืบเนื่องจากรัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันแรงงานแห่งชาติ โดยกำหนดให้เป็นวันหยุดตามประเพณีของสถานประกอบกิจการ พร้อมทั้งส่งเสริมให้มีการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติเป็นประจำทุกปี ซึ่งนับเป็นกิจกรรมสำคัญของผู้ใช้แรงงานที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดมา เพื่อให้เกิดความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีระหว่างองค์กรนายจ้าง องค์กรลูกจ้าง เครือข่ายแรงงาน ซึ่งกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ได้มุ่งเน้นถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ช่วยลดปัญหาขยะ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งในการสร้างมลพิษ ตลอดจนเปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังมีการรณรงค์ปลุกจิตสำนึก และตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงานของเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน และประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนครศรีธรรมราช ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน จึงได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติเป็นประจำทุกปี และจัดกิจกรรมจนเป็นประเพณี โดยแต่ละปีจะกำหนดกิจกรรมที่แตกต่างกันไป สำหรับกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นายจ้างลูกจ้างและประชาชนทั่วไป ให้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานที่ได้ทำประโยชน์แก่ประเทศชาติ สอง เพื่อให้เกิดความสมานฉันท์และความเข้มแข็งระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง สาม เพื่อให้นายจ้างและลูกจ้างได้ร่วมกิจกรรมสร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ทั้งนี้การจัดงานในวันนี้มีกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมกล่าวคำปฏิญาณต่อต้านยาเสพติด สอง กิจกรรมประกาศรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและความตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงาน สาม กิจกรรมร่วมบริจาคสิ่งของจำเป็นให้แก่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราช สี่ กิจกรรมเก็บขยะบริเวณชายหาดโรงไฟฟ้าขนอม ห้า กิจกรรมออกบูธของหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชนและประชาชนท้องถิ่น หก กิจกรรมร่วมรับประทานอาหารร่วมกันและกิจกรรมเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้โรงไฟฟ้าขนอม และเจ็ดกิจกรรมการเล่นเกมและแจกของรางวัล การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะนายจ้าง เจ้าของสถานประกอบกิจการ ที่ได้ให้การสนับสนุนทั้งด้านงบประมาณ สิ่งของต่างๆ และอำนวยความสะดวกให้กับลูกจ้างเข้าร่วมกิจกรรม ตลอดจนได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ผลิตไฟฟ้าขนอมจำกัด ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดงาน รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรต่างๆ ที่ร่วมมาเป็นเกียรติ และจัดบุคลากรในหน่วยงาน เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตไฟฟ้าขนอม จำกัดนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการเชิญท่านนั่งก่อนครับ หัวหน้า หน่วยรัฐวิสาหกิจนะครับ นายจ้างนะครับพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับภาคีเครือข่ายแรงงานและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเรื่องของ วันแรงงานนะครับ ผมเองเป็นคนที่ดูแลรับผิดชอบ หน่วยงานสังกัดแรงงานนะครับเพราะว่าเราผู้ว่าหลายคนก็ก็รับผิดชอบหลายหน่วยงานนะครับส่วนหนึ่งของผมก็รับผิดชอบของกระทรวงแรงงานสิ่งที่ค่อนข้างดูจากตัวเลขหลายๆอย่างนะครับก็ค่อนข้างเป็นห่วงอยู่สองสามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของท่านคงจะเห็นเรื่องของเศรษฐกิจของเศรษฐกิจของโลกก็แล้วกันนะครับที่เราเรียก เนื่องจากมีการสงครามการค้าท่านคงจะทราบอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทางรัฐกำลัง เฝ้าจับตามองซึ่งจะส่งผลต่อเรื่องของการจ้างงาน มีสถานประกอบการหลายๆที่ที่ไปเยี่ยมเยียนเขาก็พูดถึงวิธีวิกฤตการณ์เหล่านี้นะครับซึ่งส่วนของการส่งออกก็จะของเราจะน้อยลงส่งผลถึงการผลิตส่งถึงส่งผลถึงพวกเราเองนะครับคือผู้ใช้แรงงานที่อาจจะต้อง มีอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้น นะครับซึ่งรัฐบาลกำลังแก้ไขปัญหา เรื่องที่สอง อันนี้ดูแลสวัสดิการคุ้มครองแรงงานอยู่เรื่องของ คุณภาพของผู้ใช้แรงงานนะครับหมายถึงตั้งแต่เรื่องของค่าจ้าง
สอง หนึ่ง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เราลั่นฆ้องประกาศชัยนะครับ ว่าแรงงานนครศรีเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีไปด้วยกันนะครับ เป็นสัญลักษณ์เปิดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเราในวันนี้ครับ ครับผมก็เป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรตินะครับ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ และก็ผู้นำท้องถิ่นชุมชนในวันนี้นะครับ ที่เราจัดกิจกรรมดีๆในวันนี้ขึ้นนะครับ บริเวณชายหาดโรงไฟฟ้าขนอมครับ
ติดนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ กล่าวนำพร้อมด้วยนายจ้างลูกจ้าง กล่าวคำประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอเรียนเชิญค่ะ
เนื่องในโอกาสวันแรงงานแห่งชาติ ขอพี่น้องผู้เป็นผู้เป็นพลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติดทุกท่าน กล่าวตามข้าพเจ้าดังนี้ ข้าพเจ้า ขอประกาศเจตนารมณ์ และถวายสัตย์ปฏิญาณตน ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นที่เคารพสักการะทั้งหลาย ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะไม่เสพ จะไม่ค้า จะไม่ผลิต จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ยาเสพติด
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
จะลดละเลิก
จะลดละเลิก
สิ่งเสพติด
สิ่งเสพติด
และอบายมุขต่างๆ
และอบายมุขต่างๆ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะร่วมกันป้องกันและแก้ไข
จะร่วมกันป้องกันและแก้ไข
ปัญหายาเสพติดของชาติ
ปัญหายาเสพติดของชาติ
บนพื้นฐานแห่งเมตตาธรรม
บนพื้นฐานแห่งเมตตาธรรม
จะทุ่มเทกำลังกาย
จะทุ่มเทกำลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
และสติปัญญา
และสติปัญญา
เพื่อร่วมเป็นพลังแผ่นดิน
เพื่อร่วมเป็นพลังแผ่นดิน
กำจัดปัญหายาเสพติด
ขจัดปัญหายาเสพติด
ให้หมดสิ้นไป
ให้หมดสิ้นไป
จากผืนแผ่นดินไทย
จากผืนแผ่นดินไทย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอให้คำมั่นสัญญาว่า
ขอให้คำมั่นสัญญาว่า
จะเป็นพลังแผ่นดิน
จะเป็นพลังแผ่นดิน
เอาชนะยาเสพติด
เอาชนะยาเสพติด
ด้วยจิตอาสา
ด้วยจิตอาสา
ขอทำความดีเพื่อแผ่นดิน
ขอทำความดีเพื่อแผ่นดิน
ข้อหนึ่ง จะส่งเสริมสนับสนุน ด้านความปลอดภัย อาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ข้อสอง จะดูแลพนักงานและจัดฝึกอบรมให้ความรู้ทบทวนและฝึกซ้อม ตลอดจนจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยให้กับพนักงานอย่างต่อเนื่อง และมีความเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ข้อสาม จะจัดเตรียมจัดหาอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน และสวมใส่อุปกรณ์ตามความเหมาะสมต่อลักษณะงาน ตลอดจนการเอาใจใส่ควบคุมดูแลให้พนักงานสวมใส่ใช้อุปกรณ์ป้องกันคุ้มครองความปลอดภัยตามที่บริษัทกำหนดอย่างเคร่งครัด ข้อ สี่ จะยกระดับและพัฒนาสภาพแวดล้อมในบริษัท สถานที่ทำงานเพื่อให้มีความปลอดภัย มีสภาพแวดล้อมที่ดีถูกลุกถูกลุกสนะ อันนำมาซึ่งคุณภาพชีวิต การทำงานและสุขภาพที่ดี โดยทั่วกันของพนักงาน ข้อ ห้า จะให้ความสำคัญต่อ การให้ความร่วมมือของพนักงานในการปฏิบัติตามระเบียบเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ความสำเร็จกับการป้องกันอุบัติเหตุ และช่วยลดสถิติ การเกิดอุบัติเหตุในจังหวัดนครศรีธรรมราช สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านกล่าวคำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัย โดยขอให้ทุกท่าน กล่าวตามข้าพเจ้าสามครั้ง พร้อมชมมือกำปั้นดังนี้ นะครับ อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค
โอ
อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค
ศูนย์โอเค
อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค
อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค อุบัติเหตุเป็นศูนย์โอเค
เป็นศูนย์โอเค ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านครับ แล้วก็รวมถึงพี่น้องแรงงานชาวนครศรีธรรมราชทุกท่านนะครับ เป็นเสร็จสิ้นนะครับในส่วนของพิธีเปิดนะครับ แล้วก็การประกาศเจตจำนงนะครับ ต้องเป็น number one นะครับอ่าเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอนนะครับ เลขหนึ่งครับ โดยได้รับของรางวัลได้รับการสนับสนุนนะครับ จากบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน โรงเพาะฟักลูกกุ้งสีชนนะครับ โอ้เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับอ่าได้รางวัลไมโครเวฟนะครับ เป็นผู้ชายอบอุ่นแน่นอนครับ อบอุ่นด้วยนะครับโอ้นะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนะครับ โอ้นะครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ โอเค นะครับ หมวดฟิลนะครับ ครับผมเราได้ส่งต่อในสิ่งที่เรานั้นมีนะครับ แบ่งปันน้ำใจต่อยอดนะครับ ไปให้กับผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะครับ ของภาคใต้นะครับ ประจำอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ขอเชิญเก็บภาพนะครับ ความประทับใจได้เลยนะครับ และวันนี้นะครับสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งของเรานะครับ ได้นำผลิตภัณฑ์นะครับที่ได้จากกลุ่มเครือข่ายนะครับ ในสถานคุ้มครองมาจัดจำหน่ายด้วยแล้วก็อุดหนุนได้นะครับ เพื่อเป็นพลังน้ำใจนะครับ ต่อยอดนะครับ
รีบครับเพื่อนรออยู่ครับคนที่สองครับ ไปแล้ว ไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยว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  พี่ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบเหนื่อยไหม เหนื่อย เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อย เหนื่อยนะตกใจไหมพี่ ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบอ่ะมามา แต่งตัวยากไหมครับ ไม่ยากค่ะ ไม่ยากนะฮะเร็วครับตอนนี้เพื่อนครบแล้วนะฮะเร็วเร็วเร็ว
ครับต้องเต้นด้วยนะครับ
อย่าพึ่งมานะดนตรีอย่าพึ่งมานะดนตรีอย่า
ยังไม่นั่งยังไม่นั่ง
ยังไม่นั่งนะฮะ
ทำไมยังขอบคุณครับ อ่าขอบคุณพลังแรงงานนครศรีธรรมราชทุกท่านครับที่อยู่กันวันนี้นะครับ
วิดีโอที่จะเปิดให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง ไม่มีน้ำมันมาใช้ในตอนนั้น รายการผลิตทั้งหมดก็เลยเปลี่ยนจากการใช้น้ำมันเป็นหลักมาเป็นใช้ไฟฟ้า เดิมมันมี supply เท่านี้ พอเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บ demand
เข้ามาไม่ถึงสักเท่าไร แต่บ้านเมืองของเราก็กำลังพัฒนา ความต้องการในการใช้ไฟฟ้าก็มากขึ้น ไฟฟ้าในภาคใต้มันก็ติดติดดับดับไม่ค่อยเสถียร เอ๊ะพอลากมาถึงแล้วทำหรือต่อมันนี่เป็นโรงไฟฟ้าได้หรือนะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมมามาเอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงอีลาไปฟังกันแล้ว
ถึงแม้เราทุกคนจะอยู่แห่งไหน ไกลไกลเราคือน้องพี่กสร คือเรากองสวัสดิการเรานี้ทำหน้าที่ดูแลและสร้างสรรค์ คอยช่วยเหลือและคุ้มครองคอยปกป้องชาวแรงงานสู่มาตรฐานแรงงานให้ก้าวไกล ยกระดับคุณภาพของชีวิต ต้องมีสิทธิ์เสรีทำได้ เป็นองค์กรของพวกเราชาวแรงงาน ถึงแม้เราทุกคนจะอยู่แห่งไหน ไกลไกลเราคือน้องพี่กสรคือเรากรมสวัสดิการเรานี้ทำหน้าที่ดูแลและสร้างสรรค์ คอยช่วยเหลือและคุ้มครองคอยปกป้องชาวแรงงานสู่มาตรฐานแรงงานให้ก้าวไกล ยกระดับคุณภาพของชีวิต ต้องมีสิทธิ์เสรีทำได้ เป็นองค์กรของพวกเราชาวแรงงาน